หัวอกคนเป็นแม่รู้หมดว่าลูกชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะ ก็พยายามทำแต่ในสิ่งที่ลูกชอบให้ลูกกิน แต่ลูกไม่เคยคิดอยากจะรู้ว่าพ่อแม่ชอบอะไรอยากกินอะไรและไม่เคยคิดจะสนใจและถามไถ่ และพยายามที่จะทำให้พ่อแม่กินนะแตกต่างจากแม่ เนาะ อยากทำสิ่งที่ลูกชอบเพราะลูกกินแล้วมีความสุขได้คำว่าขอบคุณ ก็ดีใจแล้วโอ้ยหัวใจพองโต <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ยายจ๋าเชื่อเลยว่าแม่ๆทุกคนเป็นเหมือนกันนะคะเลี้ยงลูกณสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนรุ่นเราเนาะรุ่นเราเนี่ยพ่อแม่มีอะไรให้กินก็ต้องกินไม่มีสิทธิ์เลือก แต่ณปัจจุบันเราทำในสิ่งที่เราชอบกินลูกไม่กินด้วยก็ต้องทำในสิ่งที่ลูกอยากกินจริงๆแม้กระทั่งลูกสาวโตขนาดนั้นแหละ เวลายายจ๋าแกงอ่อมลูกไม่ชอบเราก็ต้องทำอย่างอื่นพอสุดท้ายพอเขาอยากกินอะไรเขาก็จะสั่งเลยว่าแม่วันนี้กินราดหน้านะวันนี้ทำอันนั้นหรือเปล่าทำอันนี้หรือเปล่าแม่บอกว่าแม่ทำอันนี้โอ้ไม่ไปหรอกไม่ชอบไม่กิน จบข่าว <laughs> นี่แหละจ้าชีวิตแม่ปัจจุบันพี่น้องค่ะ หวังให้ลูกรู้แล้วอยากจะ ทำทุกอย่างเนาะพยายามทำทุกอย่างเพื่อแม่ให้แม่รู้สึกดีมันยาก มันยากง่ายที่สุดก็คือเราทำให้เขานี่แหละ นะ